เฮ้ย
เฮ้ยนายเก็บไม้มาเยอะแล้วทำไมไม่เอาเข้ากองไฟไปเลยเพื่อน
ตุนไว้ดิ
แต่ฝนมันจะตกแล้วเพื่อน
โอ้ยไม่รู้อะไรเลยเราเล่นมาก่อน เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เอ้าทำไมไม้เป็นอย่างเงี้ย
ไงล่ะตุนไว้ก่อนเหรอเป็นไงล่ะไม้ชื้นหมดแล้วเนี่ยไฟก็ดับแล้วคืนนี้จะอยู่ยังไงเนี่ยเพื่อน
ว้าย ไปไปไป เฮ้ย อุ้ยได้เนื้อ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นายร้องเสียงดังขนาดนี้เป็นไรอ่ะ
ปวดท้องอ่ะ
อย่าบอกนะว่ากินเนื้อหมาป่าตัวเมื่อกี้เข้าไปอ่ะ
ใช่
มันต้องเอาไปย่างก่อนกินดิบนายก็เจ็บดิเพื่อน
ก็ไม่บอกกันนะเลือดก็ลดอีกเนี่ยโอ
โอ้ย้
ย
เล่นมากี่วันแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจอกอง
แต่ฝนมันตกแล้วนะเพื่อนรีบไปเถอะเดี๋ยวอันตราย
ขอแป๊บนึงเผื่อได้เลื่อย
โอ้ย
หล่นกันเสร็จแล้วหล่นกันเสร็จแล้ว
โอ้ยไปเถอะเพื่อนไม่ทันแล้ว
โอ้ย
บอกแล้วไงเห็นไหมโดนฟ้าผ่าเลย
ใครจะไปรู้อ่ะ
เฮ้ยเติมไฟขึ้นช้ามากเลยเพื่อนทำไงดีจะมืดแล้วด้วย
โหยนี่คนเล่นเป็นเขาใช้ถ่านกัน
ถ่านเอาไว้ทำอะไรได้เพื่อน
นี่ดูดิ โอ้ เฮ้ยเป็นไงบ้างเพื่อน
ของแรงดีจัดเลยเพื่อน
เฮ้ยเจอกอง
เฮ้ย
เปิดเลยเพื่อน
เดี๋ยวเราเปิดให้เพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยเสื้อหนัง
เฮ้ยโคตรเท่เลย
โอ้ยจับจัดเพื่อน
เฮ้ยไปล่าไอ้กวางดีกว่า
เฮ้ยของเราเราเปิดนะเพื่อน
เฮ้ยไปไล่กวาง
เฮ้ย นายสู้ไม่ไหวหรอกเพื่อน
เจอ
เฮ้ย
ไอ้กวางมานี่เลย
เฮ้ยอย่าเลยเพื่อนเฮ้ยเอาเออเออ
เพื่อนชุบเราด้วย
ไม่ชูเว้ยโอ้เลือดน้อยยังจะห้าวอีกใส่เสื้อหนังไปก็เท่านั้นห้ามไม่ฟังไปดีกว่าเฮ้ย
ชุบเราด้วย เจอหอกเฮ้ยหอกตั้งสามอัน เอาไปฝากเพื่อนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมจับไม่ได้อ่ะ เอ้าจับได้ เอ้า เฮ้ย เอ้าเฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวางเฮ้ยไปว้า ช่วยด้วยเพื่อนช่วยชุบเราด้วยเพื่อน ช่วยด้วย
ได้เลยเพื่อนแต่ระวังเราช่วยนายได้แค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะเพื่อน
เร็วๆเถอะ
ทำไมเห็นว่าเป็นเพื่อนไม่ช่วยนะเนี่ยเฮ้ย
ว้าวขอบใจมากเพื่อน
เออเราเป็นเพื่อนกันไงเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาป่าดิหมาป่าดิเอ้า
หมาป่า
เฮ้ย
โอ้ยเพื่อนช่วยชุบเราหน่อยเพื่อน
ตายแล้วพูดได้ไงเนี่ย
เอาไอ้เพื่อนชั่ว
อุ้ย
มาช่วยเราเพื่อนเฮ้ย ไอ้บี้เพื่อน คบไม่ได้
โอ้โหได้ไม้มาแล้ว
รีบเลยเพื่อนกองไฟเราจะดับแล้วรีบเติม เราจะรอดแล้ว
เฮ้ย มันดับแล้วอ่ะ
มันจะติดได้ไงอะเพื่อนไม้เราเข้าเครื่องบดไปแล้วแล้วเราจะรอดได้ไงอะไฟดับหมดแล้วโดนหมาป่าเลยเฮ้ยไม่อยู่เลย
เฮ้ยเจอหลุมลายแทงแล้ว
ขุดเลยเพื่อน
ได้เลย
อุ้ยเราจะรวยกันแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย ขุดต่อเพื่อน
เอาแล้ว เอ้าไม่เห็นมีลูกศรเลยแล้วจะไปทางไหนเนี่ย
แล้วจะรู้ไหมเนี่ยก็นายขุดลูกศรมันหายไปแล้วเหลือแต่ลายแทงเนี่ยโอ้ยมืดแล้วด้วยเนี่ยโอ้เพื่อน
ทางนี้แล้วกัน
ทางนั้นเหรอ
เออไป
ไปเพื่อน
นั่นตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาไม่ได้ดิใจเปล่า ว้าย ว้าย ปล่อย กับดักกบเอาไว้ดักกบ ตรงนี้เลย เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะได้กบอร่อยๆมากินกัน <laughs> รอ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  เฮ้ยก กบกบ เฮ้ย แฟรี่
อยากได้เมล็ดพันธุ์เบอร์รี่ไหม
อยากได้สิ
ไปเก็บดอกไม้ให้ฉันสิ
อะไรนะ
ไปเก็บดอกไม้ให้ฉันสิ
นี่ไง มานี่ อันไหนไหนลองยั้งนั่งยองๆอ่ะลองเอามือจับ อ่ะดึงขึ้น เอา ก็เก็บได้นี่ อืม
อ๋อ ก็เก็บได้นี่
เออ นี่แหละเอาเก็บเอาอยู่ข้างบ้านด้วยนี่เอา ทำให้มันยุ่งยากไหนอ่ะเบอร์รี่
อยากได้เหรอ
อยากได้
อยากได้ทำไมไม่เก็บเอ
เออเออว่ะ
ง
ก็เออว่ะ เฮ้ยเจอแล้วถ้ำเด็กไดโนเสาร์ อยู่นี่เอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอประตูแล้ว เฮ้ยเจอแล้วเด็กไดโนเสาร์ไปอุ้ยกลับแคมป์กัน
ไม่ไป อยู่ที่นี่ก็ดีอยู่แล้วอะถ้าออกไปข้างนอกอะเดี๋ยวก็เจอหมาป่า เดี๋ยวก็เจอกวางหมีไม่เอาไม่ไป
เฮ้ยกลับเดี๋ยวภารกิจไม่สำเร็จกลับไปกลับกลับ กลับ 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 ไป เฮ้ยพ่อค้าหนังสัตว์
ใช่ฉันคือพ่อค้าหนังสัตว์ ขอตีนตายหน่อยขอตีนตายหน่อย
ตีนกระต่ายมันหายากอ่ะ
อ้าวเขาหามาให้กันตั้งเยอะ
เอาอันนี้ไปแทนได้ไหม
อะไร ว้าวนี่คืออะไรมีสามแง่ง
ลองกินดู
ขอชิมหน่อย หืม หืม กระดูกละลายในปากมึง ขอถุยทิ้งก่อนสิ่งนี้เรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าตีนไก่
โอ้โหตีนไก่ต่อไปนี้ข้าจะ ต่อไปนี้ข้าจะให้ทุกคนหาตีนไก่มาแทนตีนตายแล้วเจ้าอยากได้อะไร
ใครอยากได้ของดี
โอ้ของนี้มีให้อยู่แล้วรอแป๊บนึง เอาไปเลยของดีโอ้
เฮ้ ย
อันนี้คือขวานที่สามารถเฉาะเจ้าจิ้งจอกภายในเฉาะเดียวอืม
สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอได้ไหมโอ้
ฮะ อ่ะเอาไปเลยค่าย
ขอบคุณครับโอ้ตีนไก่
พวกลัทธิกวางมันจะบุกเข้ามาแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไงดีเพื่อนกองไฟเราก็จะดับแล้วไม่มีไม้เติมแล้วด้วยเฮ้ยแย่เลยเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้พวกกวาง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยแย่แล้วเพื่อน
เฮ้ยคิดออกแล้ว
ฮะ
พวกมันอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
ไอ้กัน ไอ้กันลุย
เฮ้ยมันเป็นพวกมันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไอ้บี้เฮ้ยไอ้เอาชุดมาจากไหนวะโอ้ยโอ้ยไอ้บี้เขาหน้าไม่ชวนมาเล่นแบบนี้แล้วเว้ยโอ้ยโอ้ยไอ้พวกกวางอันนั้นมันไม่ใช่พวกเองมันเอาชุดอะไรมาใส่ก็ไม่รู้ไอ้กวางโง่โอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยไฟใกล้จะดับแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราต้องรีบเติมแล้วเพื่อน
อุ้ยมีอะไรใส่เข้าไปเลย
ได้เลยเพื่อน โอ้ยไม้หมดแล้วด้วย
เอามาเลยเอามาเลย
เจอหนังในต้องสละแล้วเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย
เย้เรารอดแล้ว
รอดแล้วเพื่อน มาเลยไอ้พวกกวาง โอ้ยนายนี่เฉียบจริงเพื่อน
ยอด